ดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูมุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sense Math ค่ะ วันนี้ก็จะมีโจทย์ของ TEDET ป ห้า ปี ห้าเจ็ด นะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ โจทย์จะบอกว่า ในจำนวนนับตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง หกร้อย ถ้าผลรวมของจำนวนคี่เท่ากับดาว แล้วผลรวมของจำนวนคู่เท่ากับสามเหลี่ยม จงหาผลต่างของสามเหลี่ยมและดาว เราก็จะมาหาสามเหลี่ยมก่อนนะคะ สามเหลี่ยมเขาบอกว่ามันเป็นผลรวมของจำนวนคู่ ก็จะมี ห้าร้อย บวก ห้าร้อยสอง บวก ห้าร้อยสี่ บวกไปเรื่อยๆ จนถึง หกร้อย นะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสาม จะเป็นดาว เขาบอกว่าเป็นผลรวมของจำนวนคี่ ก็จะเริ่มที่ ห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อยสาม ไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าร้อยเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า จะเห็นว่ามันจะต่างกันอยู่อย่างละหนึ่งเสมอ ฉะนั้นผลต่างคือการเอามาลบกัน มันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมลบดาว ก็จะมี ห้าร้อย บวกกับ อันนี้ลบกันก็จะเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง ไปเรื่อยๆ จนถึงจำนวนสุดท้ายก็คือหนึ่ง อันนี้จะมีอยู่ ห้าสิบ จำนวน ฉะนั้น ห้าสิบ จำนวน บวกกับ บวกกับหนึ่งเนี่ย ห้าสิบ ครั้งก็จะกลายเป็น ห้าสิบ ก็จะกลายเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นี่คือคำตอบแล้วค่ะ